สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเย็บประกอบตัวเสื้อผู้สูงอายุตัวนี้กันนะคะ จากวิดีโอที่แล้วเราทำผ้าถุงของผู้สูงอายุไปแล้วนะคะ วิดีโอนี้เราจะทำตัวเสื้อกันบ้างนะคะ ให้เข้าชุดกับผ้าถุงนะคะ เสื้อตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวเสื้อพื้นฐานคอกลมที่เราจะฝึกเย็บตัวแรกกันเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือจะประกอบตัวเสื้อแล้วก็สาบเสื้อแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ขออภัยด้วยนะคะ ยังไม่ได้ทำกระดุมแล้วก็สาบกระดุมให้เลยนะคะ เพราะว่าขาตั้งกล้องหักนะคะ ก็เลยทำเป็นขั้นตอนประกอบตัวเสื้อให้เพื่อนๆดูก่อนนะ ค่ะ แล้วก็ตัดผ้าตามแพทเทิร์นนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่เรียบๆนะคะ แล้วก็เลยหาเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสให้หน่อยนะคะค่ะ ก็จะได้ผ้าเป็นแบบนี้นะคะ แขนสองชิ้น ด้านหน้าซ้ายขวา แล้วก็สาบคอเสื้อ ชิ้นหลังหนึ่งชิ้นนะคะขั้นตอนแรกเลยเราก็จะเย็บไหล่เข้าหากันนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะค่ะ กัดตามที่เรากิ้งไว้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ขั้นตอนที่สองก็คือเย็บประกอบตัวเสื้อเข้าหากันชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะค่ะ เวลากัดเข็มหมุดเราก็จะกัดหัวกัดท้ายแล้วก็กัดกลางไปเรื่อยๆนะคะ ตามที่เคยสอนไว้นะค่ะ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะเนี่ยนะคะ กัดชายแล้วก็กัดกลาง แล้วก็กัดกลางไปเรื่อยๆนะคะ แบ่งไปเรื่อยๆนะคะ กัดกลางเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็นำไปเย็บเลยนะคะ เย็บไหล่ เย็บตัวเสื้อ ค่ะพอเย็บประกอบตัวเสื้อก็ได้จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปเป็นร่าง ตัวเสื้อขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะนำแขน ไปประกอบแบบนี้นะคะ เย็บประกอบทั้งสองด้านเลยนะคะ การกัดเข็มหมุดนะคะ ก่อนนำไปเย็บก็คือกัด แบบนี้นะ กัดตาม รอยกลิ้งนะคะ กัดหัวกัดท้าย ก็กัดกลางไปเรื่อยๆ แล้วก็นำมาเย็บ ค่ะพอเย็บเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็จะนำด้ายไปโพ้ง โพ้งริมนะคะ กันลุ่ย หรือจะหรือใครจะโพ้งก่อนเย็บก็ได้นะคะ นี่นะคะ โพ้งออกมา ก็นำสาบคอเสื้อเนี่ยไปเย็บประกอบกันนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเวลาใครที่มือใหม่ๆต้องเล็งดีๆนะ ระวังมันกลับสลับข้างกันนะคะ ค่ะนำไปเย็บ ประกอบกัน ค่ะพอเย็บออกมาก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้เราก็จะนำประกอบเข้ากับ ตัวเสื้อนะคะ ก็จะพับ แบบนี้นะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ คือเอาด้านสวยชนกัน หรือว่าด้านถูกชนกัน แล้วเราก็จะเย็บที่ด้านผิด แบบนี้นะ ตัวนี้สาบคอเสื้อเราก็จะนำกัด กัดเข็มหมุดก่อนไปเย็บนะคะ ตรงนี้นะคะ ไหล่กับไหล่ต้องชนกัน ค่ะ ตัวนี้ก็คือไหล่กับไหล่ต้องชนกันเหมือนกันนะคะ นี่พับเข้าไปแบบนี้นะคะ คอมุมด้านนี้คือไม่ต้องสุดก็ได้นะคะ ไม่ต้องสุด จะขาดอยู่นิดๆ แล้วก็กัดกลางไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ กัดทีๆเลยนะคะ ช่วงคอ อาจจะได้ใครใครที่งงก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ค่อยๆเย็บนะคะ ค่อยๆเย็บไปโดยรอบ ตรงนี้มันจะเป็นเส้นโค้งนะคะ ใครที่มือใหม่ต้องค่อยๆเย็บนะคะ อ่า แล้วก็เช็คดูตะเข็บด้านในด้วยนะคะ อย่าให้ตะเข็บย่นนะคะ ค่ะ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆจนจบเลยนะคะ ค่ะ พอเย็บตัวเสื้อเข้ากับสาบคอเสร็จแล้วเราก็จะ เย็บล้มตะเข็บตรงนี้ต่อนะคะ ก็คือ ผ้าทั้งหมดจะอยู่ด้านนี้ ลักษณะการเย็บจะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนของการเย็บล้มตะเข็บเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องคลิป คลิปก่อนนะคะ แล้วก็เจียน ส่วนที่มันเยอะๆตรงนี้ออกนะคะ เจียนออกให้หมดเลยนะคะ แต่คือถ้าใคร เผื่อน้อยอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องเจียน แต่อันนี้ ไม่ได้เจียนไว้แต่แรกต้องมาเจียนทีหลังนะคะ ค่ะ แล้วก็ขีบแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ นำไปเย็บ ตอนเย็บก็คือผ้าทั้งหมดจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ มาดูตอนที่เราเย็บอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ย ใช้ตีนผีกะระยะนะคะ ประมาณครึ่งตีนผีตอนเราเย็บแล้วก็พยายามดูนะคะ ให้ผ้ารวบมาด้านในสาบทั้งหมดเลยนะคะ พยายามอย่าให้เกิดข้อผิดพลาดระหว่างการเย็บนะคะ ไม่เช่นนั้นเราจะได้เลาะนะคะ หลังจากที่เย็บออกมา เดี๋ยวจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการกลับ กลับแบบนี้นะคะ ให้เป็นมุม มุมฉากนะคะ ตรงนี้ทั้ง ทั้งสองข้างนะคะ ตรงคอเสื้อ ค่ะ อีกด้านหนึ่ง จับให้เป็นมุมฉาก แล้วก็ทำการกลับ ใช้เล็บกดเอาไว้นะคะ แล้วก็กลับออกมา ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ได้แบบนี้ ยังดูแข็งๆอยู่นะคะ เราก็จะนำคอเสื้อเนี่ย ไปรีดก่อนนะคะ ค่ะ นำไปรีดนะคะ อันนี้คือรีดกลับมาแล้วนะคะ ค่ะ รีดคอเสื้อกดๆ ออกมาแล้วจะได้แบบนี้นะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำแขนเสื้อเนี่ยไปเย็บ ไปเย็บแบบนี้นะคะ เย็บด้วยด้ายห่างแล้วก็จะมาดึงกระตุกกระตุกแบบนี้นะคะ ให้เป็นรูปแขนเสื้อนะคะ ค่ะ ตอนเย็บตรงนี้อย่าลืมปรับเป็นด้ายห่างนะคะ เย็บโดยรอบแขน นำแขนเสื้อไปประกอบกับตัวเสื้อนะคะ กัดเข็มหมุด กัดเข็มหมุดก่อนนำไปเย็บนะคะ เพื่อให้เย็บง่ายก็จะใช้ฟรีอาร์มแบบนี้นะคะ ใช้ฟรีอาร์มในการเย็บ อันนี้เป็นเส้นโค้ง ถ้าใครมือใหม่ๆก็ต้องเย็บระวังนิดนึงนะคะ หรือใครจะเนาก่อนก็ได้นะคะ บางครั้งเราก็เนาช่วยเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็นำไปโพ้ง โพ้งแขนให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ตรงปลายแขนหรือว่าชายเสื้อ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นลูกไม้แบบนี้ก็นำไป เย็บสอยหรือว่าสอยให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ พอเราประกอบออกมาเราก็จะได้เป็นตัวเสื้อแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะนำไปสอย สอยให้อยู่เป็น หรือว่าสอยเป็นก้างปลาก็ได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองเอากระดุมหมุดมาปักดูนะคะ ค่ะ สำหรับงานวันนี้เรียบร้อยลงแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ